ชีลองฟาร์มสวัสดีครับ จากอำเภอเมืองชัยภูมิ สัตว์เศรษฐกิจที่ทางชีลองฟาร์มเลี้ยง ขายได้จริง ซื้อมาแล้วขายได้จริงครับ ไม่ได้โม้นะครับ มาดูกันเลยว่าทางชีลองฟาร์มเลี้ยงสัตว์จำพวกอะไรมาได้บ้าง มีหลายตัวที่เราแนะนำในวันนี้เป็นสัตว์เศรษฐกิจอีกตัวหนึ่ง ที่ทางกลุ่มผู้เลี้ยงแพะแกะทำเป็นอาชีพเสริมครับเลี้ยงเป็นอาชีพเสริม ขายได้จริงย้ำอีกครั้งขายได้จริง นอกจากแพะที่เราเลี้ยง เราขอแนะนำตัวนี้เลยครับ แกะพันธุ์เซนต้า แกะพันธุ์เซนต้าเป็นลูกผสมครับ ตัวลักษณะอย่างนี้มีขนเล็กน้อย แต่ไม่มีขนมากเหมือนต่างประเทศ เป็นการตัดต่อสายพันธุ์มาแล้วครับ เป็นแกะพันธุ์ลูกผสม ตอนนี้ทางชีลองฟาร์มมีอยู่ประมาณ 12 ตัวครับ เป็นตัวเมีย 11 ตัว ตัวผู้ 1 ตัว เอาไว้ขยายพันธุ์ครับ ถ้าใครสนใจมีแบ่งครับ และอีกตัวทางชีลองฟาร์มแนะนำก็คือ เป็นอาชีพเสริมสามารถสร้างรายได้และขายได้ก็คือ หมูครับ เป็นหมูป่าหรือว่าทางอีสานเรียกว่าหมูกี้ เลี้ยงง่ายครับ กินได้ทุกอย่าง โตไวด้วย ลักษณะตัวแบบนี้ครับว่างๆแล้วเราก็จะปล่อยเล่น ไปกับน้องๆแพะ หากินใบกระถินใบหญ้าที่ตกหล่นจากแพะกินแล้ว ใครสนใจอยากจะเลี้ยงหมูกี้หรือว่าหมูป่าติดต่อสอบถามได้ครับ ต่อมาก็เป็นแพะของเรานะครับ เป็นแพะที่เราเลี้ยง ตอนนี้ก็กินอาหารอิ่มแล้ว พากันนั่งกันนอนหยอกล้อเกี้ยวเอื้องกันอยู่เป็นประจำมีความสุขตามอัตภาพคนเลี้ยงแพะแกะครับ ไม่ได้มีเงินมากมาย แต่ก็เราภูมิใจที่เราเลี้ยงแพะอย่างมีความสุข แล้วก็มีคนถามมาว่าทางชีลองฟาร์มเลี้ยงแพะกี่ตัว ตอนนี้ก็อยู่ราวๆ80 กว่าตัวครับ แล้วถามว่าแพะเลี้ยงง่ายไหม ตามปกติแพะเลี้ยง ง่ายอยู่ครับถ้าให้อาหารการกินดี แต่จะยากช่วงเวลา แพะป่วยต้องรักษาด่วน ถ้าไม่รักษาด่วนแพะจะตายได้ สรุปก็คือแพะเลี้ยงยากค่อนข้างสูง ตอนนี้ก็เป็น สมาชิกของชีลองฟาร์ม ก็คือน้องมั่งมี เป็นยามรักษาความปลอดภัยให้ทางชีลองฟาร์มครับ ใครมาที่ฟาร์มต้องเจอน้องมั่งมีก่อนนะครับ ตัวขาวๆดูหน้าตาจิ้มลิ้ม แต่ทางความเป็นจริงแล้ว ดุมากครับ นี่คือยามรักษาความปลอดภัยให้ทางชีลองฟาร์มนอกเหนือจากการเลี้ยงแพะ เลี้ยงแกะ เลี้ยงหมูกี้เลี้ยงหมูป่า เลี้ยงไก่ก็มี ตอนนี้เราก็เลี้ยงวัวเหมือนกันครับ เลี้ยงมาหลายปี 4-5 ปีแล้วครับ เป็นวัวบามันแดง นี่เป็นพ่อพันธุ์วัวบามันแดง ชื่อเจ้าแท็กเตอร์ ส่วนบามันแดงต่างๆเป็นเพศเมีย ตัวนี้ก็เป็นลูกของ SK 581เป็นลูกผสม จากหลอดแก้ว แล้วก็ปล่อยเลี้ยงตามธรรมชาติครับปล่อยกินหญ้าตามธรรมชาติ ในบริเวณข้างๆ ของฟาร์มของเรา มีนารกร้างอยู่มากมายแล้วก็ปล่อยเลี้ยงตามธรรมชาติแบบนี้ ตามร่มเพื่อเคี้ยวเอื้องบางตัวก็ให้นมลูกครับ ตอนนี้ทางชีลองฟาร์มมีสมาชิก ของวัวก็คือ มีวัวทั้งหมด 12 ตัว เป็นตัวเมียซะ 8 ตัว ตัวผู้ทั้งหมด 4 ตัว ถ้าใครสนใจจะซื้อวัว ก็โทรมาสอบถามตามเบอร์ข้างล่างนี้ครับ เรามีแบ่งขายอยู่ครับเป็น วัวแม่ลูก วัวบะมันแดงแม่ลูก ลูกของเขาก็ผสมด้วยเจ้าบราโวนะครับบราโว581 ทำอะไรก็ได้ครับเป็นการเสริมอาชีพ เพิ่มเงิน เสริมรายได้ให้ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงสัตว์หรือว่าเลี้ยง ต่างๆทำธุรกิจต่างๆแต่ทางชีลองฟาร์มนั้นเน้น ทำการปศุสัตว์ดีที่สุด เพราะว่าเราเลือกทางนี้แล้วเลี้ยงปศุสัตว์ดีที่สุด ก็คือเลี้ยงแพะ เลี้ยงแกะ เลี้ยงหมู เลี้ยงวัว อนาคตข้างหน้าจะเลี้ยงอะไร ก็ฝากท่านผู้ชมแนะนำมาด้วยนะครับ ตอนนี้ฝนตกแล้วหญ้าก็เขียวขจี ทั้งวัวทั้งแพะก็มีความสุขในการกินหญ้า เห็นไหมครับทางชีลองฟาร์ม เป็นพื้นที่ลุ่ม น้ำก็จะขัง ทำให้วัว และแพะของเราทั้งแกะ ทั้งหมูกี้ ก็ไม่สามารถเข้าไปกินอาหาร หรือว่ากินหญ้าตามทุ่งไร่ทุ่งนาที่มีน้ำแฉะ น้ำขังอยู่ ถ้าฝืนไปกินแล้วมีโอกาสที่ แพะแกะหมู วัว อาจจะติดเชื้อจาก เชื้อไขพยาธิเข้ามาได้ ที่สำคัญนะครับในการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ สำคัญที่สุดก็คือ การให้อาหารสมบูรณ์ การจัดการโรงเรือนให้ได้มาตรฐาน พ่นยาฆ่าเชื้อบ้าง เป็นลำดับ ตามโปรแกรม ที่สำคัญ โรคภัยต่างๆส่วนมากก็มาจากการ แพะเป็นพยาธินะครับ แพะเป็นพยาธิก็จะมีการอ่อนเพลีย ไม่มีภูมิต้านทานโรค ก็จะทำให้โรคต่างๆเข้ามาเบียดเบียน ฉะนั้นนะครับ ใครที่เลี้ยงสัตว์ต่างๆ แนะนำให้ทำการถ่ายพยาธิตามโปรแกรม คือบางคนก็จะตั้งโปรแกรมไว้ 2 เดือนถ่ายพยาธิครั้งหนึ่ง อาจจะเป็นการถ่ายพยาธิทั้ง ชนิดฉีด หรือว่าชนิดกรอกก็ได้นะครับ และบางคนก็ตั้งโปรแกรมไว้ ในการทำพยาธิก็คือการถ่ายพยาธิทุกๆ 3 เดือน ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องชีลองฟาร์มนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ